ต่อไปนะครับดาว ดาวพุธอย่างที่บอกไปคือสรุปว่าก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยดาวพุธยังทรงดีอยู่เพราะมีทั้งมันมาจากเจ้าเรือนปุตตะและมรณะคืออะไรทางไกลหรือคนทางไกลนะครับหรือถ้ามีโอกาสพบรักก็คือพบรักทางไกลและเป็นคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามานะครับผม แต่มาอยู่เรื่องการงานด้วยก็แปลว่าท่านที่ทำงานออนไลน์งานทางไกลมีผลสำเร็จดีนะครับก็ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อไปดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนินะครับเจ้าเรือนปัตตนิคือเรื่องของคู่นะครับ ก็มารุมในการงานคือในภพของกัมมะอีก นะครับ ดาวในภพกัมมะนะ ก็แน่นอนเรื่องของคู่เนี่ยคนที่ยังโสดเนี่ยอาจจะได้พบกับคนในสังคมเดียวกันการทำงานเดียวกันหรือลักษณะเดียวกันมาหนึ่งสี่พอแล้วหนึ่งสี่มากุมเนี่ยเป็นคนมีการศึกษาดีนะเป็นคนเก่งนะครับดูมีการศึกษาดูว่าเออท่านรู้สึกโปรดปรานนะครับชอบนะ พอดาวหนึ่งเนี่ยมาจากภพปัตตานีก็โดดเด่นในช่วงนี้ของชาวราศีกุมนะครับในเรื่องของคนโสดเนี่ยโดดเด่นนะครับผมแล้ววันที่สิบเจ็ดก็ย้ายไปอยู่ในภพลาภะด้วยนะย้ายไปอยู่ในภพลาภะ ก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยเป็นมาตรฐานดีนะครับไม่มีเสียนะ ต้องบอกงี้เลยนะครับก็อาจจะได้แบบอยู่ดีก็มีคนเข้ามาเยอะช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาเยอะนะครับมารุมมาล้อมอะไรอย่างเงี้ยในธันวาเนี่ยก็อาจจะเจอคนแบบเออมีเจอไปเดทไปนู่นไปนี่เพราะฉะนั้นเปิดตัวเปิดใจ open นะครับ open ได้เลยนะคนที่ยังโสดอยู่ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องของบางทีท่านต้องเคลียร์งานอาจจะห่างๆคู่สักนิดนึงนะครับอาจจะมีการใจร้อนกันนะ ใครที่ไม่ได้ทำงานกับคู่หรือทำงานคนเดียวนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างจะหมกมุ่นกับการงานนะครับหมกมุ่นกับการศึกษาการแบบ concentrate ในเรื่องงานอาจจะลืมในเรื่องของคู่รักนะครับสำหรับคนมีคู่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสถานะไม่ชัดเจนนะครับผมว่าหลังวันที่สิบเจ็ดธันวาเนี่ยผมว่าน่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นหรือน่าจะเป็นท่านอาจจะได้รับแบบเหมือนท่าน จะเคยเป็นตัวเลือกอาจจะเป็นตัวเดียวเลยนะครับชาวราศีกุมต้องบอกงี้เลยนะโอ้โชคดีมากๆนะครับต่อไปเรามาดูในดาวของดาวเกต ดาวเกตนะครับไปอยู่ในเรือนไหนก็กระตุ้นเรือนนั้นเนาะตอนนี้ไปอยู่สถิตอยู่ในภพปุตตะนะครับการเริ่มต้นเนี่ยจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ท่านเยอะในช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะครับมีเรื่องใหม่ๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องอะไร fresh fresh ฉ่ำๆใหม่ๆนะมาสู่ท่านชาวราศีกุมเยอะนะครับท่านก็จะได้ อ่าเขาเรียกว่าเจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอนะแต่ดาวเกต จะย้ายมากุมในเรือนของที่บ้าน ก็คือวันที่ยี่สิบหกธันวาอ่ะช่วงนั้นน่ะ พอมาอยู่กับเก้าแปดแล้วอ่ะเป็นดาวเก้าแปดเนี่ยต้องระวังระมัดระวังความมั่นอกมั่นใจของตัวท่านเองจะทำให้เสียได้หรือต้องระวังปัญหาคนที่บ้านนะครับปัญหากับญาติพี่น้องนะฮะช่วงดาวที่เดินถอยหลังนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเกิดปัญหาใหญ่และอีกเรื่องหนึ่งคือ ท่านอาจจะมีโอกาสแบบ หาพระหรือหาของมงคลมาไว้ที่บ้านนะครับดาวเกตมาอย่างนี้เนาะหรือใครที่แบบชอบอยู่แล้วนะครับก็จะได้พระองค์ใหม่ๆได้อะไรที่เป็นสิริมงคลมาที่บ้านหรือมีเกณฑ์ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวทำบุญเก้าวัดเก้าวาอะไรเงี้ยชาวราศีกุมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนสุดท้ายที่จะบอกคือดาวภพวินาศเนี่ยยังสถิตอยู่ใน คืออยู่ในเรื่องของเกษตรเป็นเกษตรคือดาววินาศเป็นเกษตรคือเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสามและปลายปีหกสามจนถึงหกสี่เนี่ยต้องชาวราศีกุมต้องรัดกุมนะครับเรื่องของ เพราะว่ามันมันปัญหาอะไรที่มันอยู่ตอนนี้มันจะอยู่นานนะครับพออยู่ในสถิตในภพวินาศเนี่ย เวลาท่านทำอะไรเสียไว้มันจะเสียนานเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงได้อะไรที่ คิดว่าไม่คุ้มเสี่ยงก็อย่าไปเสี่ยงเพราะว่าจะแก้ยากแล้วเสี่ยงนานแล้วหลังจากอย่างที่ผมบอกพอดาวสี่ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของปุตตะย้ายไปอีกดาวหกซึ่งเป็นเจ้าเรือนทั้งในเรือนของพันธุ แล้วก็ในเรือนของสุภาย้ายไปอีกอ่ะ ก็ค่อนข้างจะลำบากช่วงนี้แล้วหก เจ็ดเป็นคู่ศัตรูกันด้วยนะหก เจ็ดในคู่ศัตรูกันนะครับก็ค่อนข้างจะทำให้ท่านปั่นป่วนเรื่องของคนที่บ้านอาจจะสร้างความเดือดร้อนนะในเดือนธันวาเนี่ยถามว่ามันเดือดร้อนไหมแน่นอนเดือดร้อนเป็นเรื่องของดาวเจ็ดอีกแล้วหรือท่านก็มีเกณฑ์ว่าต้อง